วิวค่ะ
เกตค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่กันที่ช่อง
คิวคิวค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปกินกันที่ cafe
พาเรโต้ค่ะ
อะไรต่อ เท่มากได้เลยดีกว่า นะฮะ เป็นไงบ้างกับพาเลโต้นี่เคยได้ไปไหม
ไม่เคย
เคยค่ะ
เคยใช่ไหม
คนนี้เคย
ค่ะ
ไปกินอะไรมั่งเขาชอบอะไรของเขา
เคย หนูไปกินโกโก้มาค่ะ
อืมใครเลี้ยงใครเลี้ยง
จ่ายเองค่ะ
จ่ายเองนะแล้ววิวล่ะ
หนูยังไม่เคยค่ะ เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกเนาะ ค่ะ ชืบ วันนี้เราก็จะเป็น
หนูโรงเรียนคณะราษฎรค่ะ
คนนี้ก็จะเป็น
ปทุมวิไลค่ะ
วันนี้ชุดคอสเพลย์เอ้ยไม่ชุดคอสเพลย์เนี่ยมันเป็นชุดอะไรนะ
โลลิต้าค่ะ
เป็นโลลิต้านะคือเรารู้สึกไม่ใช่โลลิต้าเลย
เป็นเหมือนชุดฮันบกค่ะ
ชุดท่านบอกเนาะ
ค่ะ
เท้า ไปดูรองเท้า อันนี้คืออนาถมากนะกับรองเท้า คืออันนี้ลืมซื้อมาหรือว่าลืมเอามา
คนนี้ไม่มีก็เลยว่าใส่อย่างนี้ไปเลย
เป็นไงบ้างของเราเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนปทุมวิไลเนาะ
ค่ะ
ก็จะ แล้วความรู้สึกสิว่าแบบอยู่คณะราษฎรแล้วแตกต่างกับปทุมวิไลยังไงบ้างครับ
แตกต่างตรงพื้นที่ของโรงเรียนค่ะ ของคณะราษฎรเขาจะเล็กแล้วก็จะมีทางเชื่อมของตึกไม่ต้องเดินขึ้นลงให้เหนื่อยด้วยค่ะ
เย้ มันโดนว่าทางอ้อมนะซึ่งทางโรงเรียนนี้ปทุมวิไลเขาก็ กำลังเตรียมอยู่นะฮะหลังจากไอ้ตึกตึกใหม่จะจะเสร็จเนี่ยก็ทำทางเชื่อม
อ๋อ อ๋อค่ะ
แต่ตอนนี้คือยังไม่มีตังค์นะครับ
<laughs> ค่ะ แล้วก็ของที่คปเขาจะมีคาบว่างเป็นบางคาบไว้ให้เด็กทบทวนความรู้หรือ อ่านหนังสือหรือทำงานค่ะ เพื่อไม่ให้เด็กเครียดมากและให้เด็กยุ่งมากจนเกินไป
นะฮะ ของปทุมวิไลเป็นไงบ้างครับเรื่อง เรื่องคาบว่างอ่ะคาบว่าง
แทบไม่มีค่ะ
แทบไม่มีนะ
นอกจากว่าครูเขาไม่มาหรือสั่งงานไว้
อืม นะฮะแบบว่าแน่นๆกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับผม
ก็ชุดนี้ก็ชุดแรกเลยค่ะ เพราะว่ารับอิทธิพลมาจากวิวเขาป้ายหนูมา
รับอิทธิพลนะ ขอโดนป้ายยามานะฮะ คือปกติก็จะแบบเราจะเห็นแบบเป็นชุดพวกแบบเป็น mini skirt เป็นอะไรนะกระโปรงเทนนิสกันถ้าเป็นเด็กมมสี่นะ
ค่ะ
ไปนั่งไหนพาไปเลยเธออยากนั่งไหน
อยากนั่งไหน
เอา
เธอต้องนำเองแล้วล่ะ
เธอนำสิเธอเป็นมา อันนี้เลยเหรอ
ตรงไหนอะ ตรงนี้เนาะ
เอเชียล่ะ เอเชียล่ะ
เอเชียหาย
จะไปนั่งข้างนอกจะนั่งไหน
ข้างนอกไหม
นั่งไหน
เพื่อนหายเนี่ยกูหาเพื่อนอยู่
อ่านั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งไหนเอาเอา
นั่งนี่ก็ได้ เอ่อมิวเข้าก่อน
เธอต้องนั่ง
โอ้
เพื่อจะถ่ายนี้ได้
หนัก
อันนี้เครื่องอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเครื่องรอรับออเดอร์ค่ะ ถ้าออเดอร์มามันจะดัง
โอเค ของเกรซเป็นอะไรนะ
โกโก้ค่ะ
โกโก้อ่ะลองกินดิเป็นยังไงบ้าง
มันจะมีรสขมๆแล้วก็ไม่หวานมากค่ะกินได้ทุกคนเลยแล้วก็ไม่เลี่ยนด้วย
อือฮึ อ่าเอาอย่างนี้ครับทางน้องวิวว่าไงมาลอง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 ดื่มซิของเราเป็นอะไรเนี่ย
เป็นนมสดคาราเมลค่ะ
อือฮึ
อืม มันก็จะออกหวานๆค่ะก็จะมีความ นวลๆของนมสดค่ะ
อ่าฮะอืมอยู่เป็นนะเราเนี่ย แต่ภาพรวมจริงๆก็อร่อยจริงๆนะผมก็ ผมก็เคยเคยทานอยู่เคยพาน้องเมย์กัญญามานะฮะใน อี พี แบบรู้สึกจะร้อยหนึ่งอะไรประมาณนี้นะโอเค กินได้เลยนะกินได้เลย อันนี้เป็นแนว เอ เอส เอ็ม อาร์ นะเพราะว่าต้องการได้ยินเสียงดูดหลุดดูดเดิดอะไรพวกนี้ด้วย สบายใจได้มันได้ยินอยู่แล้ว
อร่อยมาก
แต่พวกเธอสองคนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มหนึ่ง
มหนึ่งค่ะ
ตั้งแต่มหนึ่งนะ ตอนนี้เรามอะไรกันละ
มสี่ค่ะ
มสี่
มสี่นะโอเคก็แป๊บๆก็โตกันแล้วเนาะ
ค่ะ
อืมฟินนะ เอ๊ะได้ข่าวว่าไอ้อย่างอย่างที่โรงเรียนเราอะชมรมมีชมมีชมรมอยู่ไหม
มีค่ะ
อ๋อก็ยังไม่มีอยู่เนาะเป็นเป็นยังไงบ้างชมรมที่โรงเรียน
ค่ะ ก
เราชมรม็อะไรอะ
หนูอยู่ชมรม cover dance ค่ะ
cover dance ยายนี่ก็
ไม่มีชมรมค่ะ
เอ้าจริงเหรอแล้วที่ไปเต้นของงั้นทูบีเหรอ
อันนี้เป็นงาน ทู บี ค่ะ
อืม อ๋อเออใช่เพราะว่าปทุมวิไลเขาไม่มีชมรม โควิดโควิดอะไรประมาณนี้อ๋อซึ่งมีสามมีชมรมได้อีก
อ๋อ มีค่ะเขาให้มีชมรมปกติเลยค่ะ
ปกติเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม ก็คือเด็กๆมีชมรมกันปกติ
ใช่ค่ะปกติเลยแล้วก็ร่วมกิจกรรมชมรมกันทุกวันศุกร์คาบแปด
ก็แปลกเนาะ
คนค่ะ
อือฮึ ของเราไม่มีเนาะวิวหงอยเลยว่ะก็มีแค่ชื่อ To be number one
ใช่ค่ะ
เนาะที่แบบไปเต้นเต้นวันนั้นเป็นไงมั่งสนุกปะ
ก็สนุกค่ะ แต่ว่าผมหลุดค่ะ เต้นแรงไปหน่อย
วิกวิกหรือว่าเป็น
เป็นผมจริงค่ะ
เหรอ
ผมที่มัดไว้อะค่ะมันหลุด
อ๋อแล้วมันก็หลุด เดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ดูแล้วกันนะถ้ามีนะครับถ้ามีนะ <laughs> โอเคครับมาเดี๋ยวกินด้วย
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้ กินพวกน้ำต่างๆของร้านอร่อยมากเลยค่ะร้านก็น่ารักมากๆเลย
ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนจากคุณครูมิปานะคะ
ผมใหญ่คิ้วๆครับผมอือหือ
แล้วก็จะมีช็อตที่เราถ่ายรูปกันแต่ว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอก็ละละไว้ให้หน่อยนะคะ ไว้คราวหน้านะคะ
ค่ะ แล้วก็หลังจากนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe ให้กับช่อง คิวกันด้วยนะ
คิวๆด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ขอ ขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบาย